สวัสดีครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมเวลาประมาณ6โมงกว่าๆนะครับผมก็แหกกีตาตื่นกันมานะครับทุกคนเพราะว่าวันนี้นะครับผมตอน6โมงครึ่งนะจะมีเป็น teaser นะครับผมไคจูตัวต่อไปที่จะอัปเดตเข้ามาในเกมนั่นเองนะครับผมก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เพิ่งตื่นนะครับผมก็มาดูกันนะครับว่าตัวละครที่จะมาเป็นตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวอะไรกันนะครับผมก็ที่สำคัญเลยจะไม่ใช่เบเรนเต้และก็จะไม่ใช่ตัวละครที่อยู่ในอีโมจิล่าสุดตัวสุดท้ายนั่นเองนะครับผมก็เหลือประมาณ16นาทีนะครับผมเรามารอดูพร้อมกันนะครับว่าตัวละครตัวต่อไปที่จะอัปเดตมาในเกมคือตัวอะไรนะครับทุกคนนะไปเรามารอดูกันเลยนะครับผม มาครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็เหลือแค่5นาทีแล้วเท่านั้นนะครับผมที่ทาง Prometheus Game นะครับผมก็จะปล่อย teaser ใหม่ล่าสุดของไคจูตัวละครตัวต่อไปออกมานั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับผมก็เดี๋ยวก่อนหน้านี้นะครับผมเรามาลองคิดวิเคราะห์กันดูดีกว่านะครับว่าตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวอะไรนะครับผมก็ให้ทุกคนรู้นะครับว่ามันจะไม่ใช่เบลเลนเต้แล้วก็ไม่ใช่ตัวละครในอิโมจินั่นเองนะครับผมก็น่าจะเป็นตัวละครตัวใหม่นะซึ่งก็เป็นตัวละครที่มีความน่าจะน่าสนใจมากๆเลยนะผมก็คิดว่าน่าจะเป็นออก้ามั้งหรือไม่ก็อาจจะเป็นคิริวหรือเปล่าคิริว type 3แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับผม4นาทีมารอกันนะครับ มาครับทุกคน10วิสุดท้ายนะครับผม9 8 7 6 5นะครับ4 3 2 1ตัวละครตัวต่อไปนะครับที่จะมาใน Kaiju universe นั่นก็คือ อุ้ย อะไรวะเฮ้ยโอ้โห MFS 3ครับผม คิริวแน่นอนครับผมจังหวะนี้ มาเลยเมื่อกี้เขียนไว้เลย น่าโอ้โหดู teaser อลังการนะครับน่าจะเป็นคีบหลังแน่นอน น่า โห ทำมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นหนังเลยนะครับผม นี่คิริวครับทุกคน คิริว นะครับ คิริว <laughs> Remodel ครับทุกคน Releasing this week นะครับผม โอ้โห โอ้ เดี๋ยวนะ เขาเพิ่งพูดไปไม่ใช่เหรอว่ากว่า 70% เขากำลังทำโมเดลใหม่แล้วก็อีกแค่ 30% เป็นการ remodel นะครับก็ผลสรุปนะครับโอ้โห ตัวละครตัวใหม่ที่เข้ามาในเกมนะครับทุกคนนั่นก็คือเจ้าคิริวนะครับทุกคนและคิริว remodel ซะด้วย นะผมก็ไม่เหมือนกันนะครับว่ายังไงเนี่ยคือมันก็มีคิริวอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมาใช้หรือมันจะปรับใช้กันยังไงนะครับทุกคนนะเพราะว่าเนี่ยคิริว remodel นะครับผมก็ ก็ไม่ต้อง คาดหวังแล้วก็ไม่ต้องไปผิดหวังนะครับทุกคนก็เดี๋ยวต้องดูต่อไปในอนาคตนะครับว่าเจ้าคิริวตัวนี้เนี่ยมันจะมีข้อมูลอะไรมาให้บ้างนะครับแล้วก็จะเป็นยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวเราดูกันต่อไปในอนาคตนะครับทุกคนสรุปก็คิริว remodel นะครับผม <laughs>